ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถพร้อมที่จะ ไปจูนที่ dyno แล้วนะครับเป็นไงครับเจ้าของรถ
โคตรระทึกเลยพี่
<laughs> โคตรระทึกเลยนะ
แม่งเราเหลือเวลาอีก2 วันพรุ่งนี้แรปสติกเกอร์
น้องเก่ง
ครับสวัสดีครับ
เบนแดงนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ก็ เป็นเกียรติมากนะครับที่น้องเก่งเอารถมาทำกับ kodang civic
ใช่
นะครับผม
ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆอยู่พี่ว่าเอาดีปะวะ พี่ตู่จะเอาด้วยไหมจะลุยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็แบบเกรงใจด้วยพี่
ครับ
หลัก
สวัสดีครับ kodang civic นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มีโปรเจกต์พิเศษนะครับก็คือโปรเจกต์ วาง K ใน Civic EK คันนี้นะครับผม ซึ่ง Civic EK คันนี้นะครับเป็น Civic ของ น้องเก่งนะครับหรือว่าเก่งเบนแดงนะครับผม เป็น โปรเจกต์ที่ ด่วนมากๆนะครับเพื่อที่จะ ไปให้ทันงาน Honda Fest นะครับที่ พัทยานะครับโดยเครื่องเดิมของน้องเก่งนะครับก็จะเป็นตัว B16 นะครับตัวนี้ก็เพิ่งโอเวอร์ฮอนไปหมาดๆสดๆร้อนๆนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมายกเครื่อง วางเครื่อง K Turbo นะครับ อันนี้ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าเครื่องตัวนี้เรามี เวลาทำน้อยมากๆนะครับก็คือ ผมเริ่มต้น ทำ วันจันทร์นะครับเริ่มยกเครื่องลงวันจันทร์ เมื่อวานวันอังคารยกเครื่องขึ้นวันนี้ วันพุธนะครับจะต้องเดิน ท่อ อินเตอร์กับ ท่อไอเสียออก ฝากระโปรงให้เสร็จนะครับก่อน 5 โมงเย็นวันนี้นะครับก็คือ งานของผมจะต้องเสร็จก่อน 5 โมงเย็นวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็มี นัด ช่างไฟนะครับเข้ามา wiring สายไฟที่ kodang civic ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนเย็นก็จะ ได้ขึ้นจูนนะครับก็อาจจะเป็น จูนถนนนะครับยังไม่ขึ้น dyno นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็น FC น้องเก่งอยู่นะครับก็ เดี๋ยวจะ ได้ดูตัวจริงในงาน Honda Fest นะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ลับนะครับ ซึ่งจะไปเปิดตัวในงาน Honda Fest นะครับ ซึ่ง คลิปนี้ผมถ่ายไว้ก็จะ เอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูหลังจากที่งาน Honda Fest จบไปแล้วนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าเครื่องตัวนี้หน้าตามันจะ คุ้นๆหน่อยนะครับมันก็คือเครื่องที่จะ ยกวางใส่ใน Civic EG 3 ดอของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งน้องเก่งเขาได้ลงแลกเครื่องเอาไว้นะครับแล้วก็ ผมก็ สนใจอยากที่จะ กลับไปวางเครื่อง B นะครับก็เลย ลง แลกเครื่อง K กับเครื่อง B นะครับ ครับตอนนี้ช่างวายสายก็ได้เข้า ประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับโดย พี่หนู N-Tech
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับผมทันไหมครับพี่หนูวันนี้
ถ้าดูจากรูปงานแล้วก็ทันครับทัน
ทันใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะเพราะว่า
ดู
ระดับเซียนมาวายให้เองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมี ขึ้นจูนช่วง 5 โมงเย็นนะครับส่วน งานของผมเนี่ยก็จะเป็นงานเดิน ท่ออินเตอร์นะครับ ไม่ทันก็ต้องทันนะครับเพราะว่า ทุกคนสะดวกวันนี้ว่างวันนี้นะครับจริงๆงานของเราต้องถึงวันศุกร์นะครับระยะแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนี้ต้องจบงานให้ได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถสักเล็กน้อยนะครับน้องเก่ง
ครับสวัสดีครับ
เบนแดงนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ก็ เป็นเกียรติมากนะครับที่น้องเก่งเอารถมาทำกับ kodang civic
ใช่
นะครับผม
ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆอยู่พี่ว่าเอาดีปะวะพี่ตู่จะเอาด้วยไหมจะลุยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็แบบเกรงใจด้วยพี่
ครับ
หลักๆเลย แต่ก็แบบอ่ะถ้าเกิดอย่างน้อยถ้าพี่ตู่ตอบว่าลุยเอาวะ เราก็พร้อมนะ
ครับ
ใช่และสรุปก็นั่นแหละก็อย่างที่คิดไว้พี่ตู่ก็เอาด้วย
ผมก็
หาเรื่องนอนน้อย
<laughs> ผมก็ จริงๆเครื่องตัวนี้เพิ่งยกลงวันจันทร์นะครับจากคันนี้จากเครื่อง
ใช่
B ตัวนี้นะครับ ยกลงแล้วก็เอาเครื่อง K ของ 3 ประตูของผมนะครับที่จอดอยู่ตรงโน้นนะครับมาลงแทนพอดีผม คิดไว้นานแล้วแหละว่าจะล้มโปรเจกต์แต่ว่าจะล้มยังไงถึงจะสวยนะครับล้มท่าไหนถึงจะสวยพอดี มาเจอน้องเก่งลง หาเครื่อง K พอดี
ครับ
ก็เลยเอาวะล้มท่านี้แหละไม่เจ็บตัว <laughs> win-win ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าของน้องเก่งก็ ถ้าจะไปเห็นบอกตอนแรกจะไป B Turbo
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่เสียดายพี่
เพราะว่า ทำไปถ้าจะไป B Turbo ก็ต้องมีทรงมีไส้อีก
ใช่ครับ
นะเพราะว่าเครื่องก็เพิ่ง overhaul มาใหม่
ใช่
จากพี่ overhaul ที่ไหนนะครับตอนแรก
พี่เกตจรันครับ
ที่เกตจรันนะครับ
ใช่
ก็ รถเกตจรันก็ วันงานที่ผ่านมาก็
โอ้โห ไฟยาว8 เมตรครับ
ไฟยาว8 เมตรนะครับของแท้ที่สุด
สาย entertain ของแท้
ที่สุดในประเทศแล้วตอนนี้
ใช่ไม่มีใครยาวกว่านี้แล้ว
ไม่มีใครยาวเท่านี้แล้วคือยอมแพ้กันทุกคนนะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยก็คือไม่เป็นอะไรมาก
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับเดี๋ยวไม่นานคงกลับมาหล่อเหมือนเดิม
หล่อแน่นอน
หล่อแน่นอน
คัน Honda Face ด้วย
โอ้โห <laughs> สุดจริง
ใช่ ซุ่มอยู่ครับซุ่มอยู่
ซุ่มอยู่
เราก็ซุ่มเหมือนกัน
เราก็ซุ่มอันนี้โปรเจกต์นี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นความลับนะครับ5
5 วัน
วัน แล้วก็ จริงๆจะต้องจบงานกันวันศุกร์ แต่ ทุกคนน่ะก็คือพร้อมใจกันว่างวันนี้ ช่างไฟว่างวันนี้ คนจูนว่างวันนี้
วันเดียว
วันเดียว
เพราะว่า
คนทำเครื่องก็ต้องเสร็จวันนี้
มีแข่งที่บุรีรัมย์โอ้โห งานเข้าเลย
งานเข้าว่าเดือนนี้งานชนกันเยอะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะ เชื่อมตัว V-band Cam นะครับกับ เขาเทอร์โบเพราะว่าเขาเทอร์โบตัวนี้เป็นเขาแบบ หน้าแป้นนะครับ เราจะต้องใส่ V-band Cam ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถปรับองศาของ ท่อไอเสียได้นะครับ ครับขณะนี้เวลาก็ ล่วงเลยไปเป็น เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่พี่หนูกำลัง ลองสตาร์ทนะครับเพราะว่าเราได้ เซตระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปแล้ว กลับไปแล้วพี่
ครับตอนนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมา เกือบ5 ทุ่มนะครับเหลืออีก10 นาทีจะ5 ทุ่ม ตอนนี้เราก็ กำลังทำการเช็ค หัวฉีดอยู่นะครับเพราะว่าหัวฉีดมันไม่ทำงาน2หัวนี่ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ไงบ้างครับเจ้าของรถ
ลุ้นครับลุ้น
ลุ้น
อยากฟัง first start อยู่พี่
เดี๋ยว เราจะไปจูนที่
ไดโน่
ไดโน่กันต่อนะครับแต่ว่าตัวผมจะไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวฝากน้องเก่งถ่ายคลิปมาด้วย
ได้ครับ
นะครับ
ฮะ เรียบร้อยตื่นแล้วพี่ปลุกแล้ว เดี๋ยวพี่ลองไล่ใหม่นะพี่ อ่ะ
ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถพร้อมที่จะ ไปจูนที่ไดโน่แล้วนะครับก็ รวมแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด 3 วัน นะครับในการวางเครื่อง K คันนี้ของน้องเก่งนะครับผม เป็นไงครับเจ้าของรถ
โคตรระทึกเลยพี่
<laughs> โคตรระทึกเลยนะ
แม่งเราเหลือเวลาอีก2 วันพรุ่งนี้ wrap สติกเกอร์
ไปรับสติกเกอร์
จริงๆแล้วคืนนี้แต่ น่าจะเปลี่ยนแผนเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าตอนแรกไม่อยากให้พรุ่งนี้มากมันเบียดวันไปแบบ มากเลย
มันชิดเกิน
ใช่ แต่ก็มาถึงนี่แล้ว ไม่ยอม
ก็ 90% แล้วตอนนี้ โอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวน้องเก่งก็จะไปจูนต่อที่ไดโน่เดี๋ยวเราจะ เอาภาพที่อยู่บนไดโน่มาให้เพื่อนๆได้ชมกันวันหลังนะครับผมสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ